การตรงด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งครับที่อุดรธานีครับผ่านมาสิบกว่าปีละเรื่องที่น้องบอกว่ามันเป็นที่นะที่ที่หนึ่งที่มันเป็นที่อาถรรพ์ว่าฟังแล้วตอนนี้น้องมาอยู่กับเราในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับน้องมา
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะที่ให้เกียรติเดอะช็อคมาเริ่มต้นในคืนนี้นะ
โอ้ย ดีใจค่ะ
ล่าสุดตอนนี้เรา สี่ทุ่มห้าสิบนาทีว่าฟังครับแล้วก็ผมพยายามจะ คอไปหาน้องมานะฮะเรากำลังอยู่ในบรรยากาศของเรื่องเล่าน้องมาครับเรื่องของที่อาถรรพ์ฮะเราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะเห็นพื้นที่อาถรรพ์ที่ว่านั้นเป็นอย่างไรนะฮะผมก็เลยจะพยายามลองคอหาน้องมาดูแล้วตอนนี้น่าจะเรียบร้อยน้องเอ็มนะนะครับน้องเอ็มช่วยพี่ป๋องได้เลยฮะตรงนี้เราเราเราเลียวไปเลยฮะนะครับเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะ ได้เห็นน้องมาและได้คุยกับน้องมาครับเชิญครับน้องเอ็ม น้องมาครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาขอบพระคุณมากนะนะครับ
ค่ะเดี๋ยวหนู เดี๋ยวแป๊บนึงหนูต้องสลับกล้องก่อนนะคะหนูใส่ชุดนอนแป๊บนึง
โอเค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 อ่าฮะเอาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยบอกพี่ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ รบกวนหน่อยนะตอนนี้มันจะห้าทุ่มแล้วนะครับเอ่อ
มัน นะคะ
ตอนนี้เราทางเราเห็นน้อง
อันนี้คือ คือไฟบ้านไฟบ้านหนูจะ
น้องน้องเห็นเรา
ไฟบ้านหนูมันจะสีเขียวนิดนึงนะคะอย่าตกใจนะคะ
อ่าฮะ ครับ แล้วนี่คนคนทางบ้าน
นะ
น้องเอ็มคนทางบ้านก็เห็นด้วยใช่ไหมฮะแสดงว่าตอนนี้คนไหนที่ดูดูดูผ่าน YouTube ก็จะเห็นเหมือนที่เราเห็นเนาะนะครับน้องมาครับเอ่อน้องมาอยู่อยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองก่อนนะตอนนี้ที่ที่เราเห็นเนี่ยคือตอนนี้คือในในบ้านน้องมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะจากบ้านน้องมาเดินไปเดินไป
อันนี้อยู่ตรง หน้าบ้านอันนี้ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะนี่ก็จะเป็นศาลพระภูมิที่ในบ้านนะคะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ที่บอกศาลศาลใหม่อะนะ
ใช่ค่ะจะไม่เด็ก
ที่ที่มาที่มาตั้ง ที่ว่าศาลใหม่แต่ตั้งที่เดิมแต่ว่าใหญ่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าขอขอเดินไปดูตรงศาลก่อนได้ไหมเอาศาลนี้ก่อน
เห็นไหมคะมันมืด
อ่าผมว่าผม
ไม่มีไฟฉายด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอพอเห็นอยู่ครับ พอได้นะเอ็มนะนะครับอ่าโอเคหยุดฮะอ๋อนี่คือศาลศาลใหม่ที่มาตั้งแทนศาลเดิม
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ศาลเดิมนี่เป็นเสาเสาเสาเดียวขึ้นมาเป็นเป็นเสา
เสาที่เล็กกว่านี้ค่ะอันนี้ใหญ่อันนี้จะเสาใหญ่
อันนี้คือเป็น อ๋อ อันนี้คือศาลพระภูมินะครับอ่าหลังจากที่มาตั้งแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าคราวนี้จากตรงนี้น้อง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 มาพาพี่ป๋องไปไปข้างหน้าก็ได้ครับเดิน
ฝั่งนู้น
อ่า
ข้างหน้าใช่ไหมหนูอันนี้อันนี้หนูจะบอกว่าอันนี้คือ
ครับ
สาธุแป๊บนึงนะคะอันนี้จะเป็นเห็นพี่เห็นรั้วใช่ไหมคะเห็นมือมาชี้เลย
ครับ เห็นรั้วฮะเห็นรั้วเห็นรั้ว
รั้วแล้วตรงนี้นี่ก็จะเป็นฝั่งศาลของที่เขาล้มไว้อะค่ะเดี๋ยวหนูจะหนูจะไปให้ดูเดี๋ยวหนูเดินไปให้
อ๋อเหรอ อุ้ยขนลุก เดี๋ยวนะนั่นอ๋อนั่นคือกำแพงที่บอกว่าที่ที่ติดกันนะนะ
ใช่ค่ะ หนูหนูเดี๋ยวหนูหนูเดินไปทางหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวไม่เดิน
เออหน้าบ้านหน้าบ้านดีกว่าหน้าบ้านดีกว่า
แล้วตรงเนี้ยค่ะอพาร์ตเมนต์นี้ก็มีคนตายโหงนะคะ
อ๋อ ครับ เหรอ
ผูกคอตาย
อือ โอเค นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น เป็นบ้านคน เป็นอะพาร์ตเมนต์
ใช่ค่ะ
อา อันนี้จากบ้านน้องนะว่าฟังนะ เดี๋ยวน้องจะเดินไป ซึ่งแปลงเนี้ยที่ว่าเป็นแปลงที่อาถรรพ์เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านน้องมาซื้อไว้แล้ว คือพี่สาวซื้อไว้ แต่ว่าพี่สาวเสียไปแล้วนะ
นี่ค่ะคือรั้ว
อา แล้ว
ที่เห็นต้น
อ๋อ แต่ไม่ได้มีสิ่งปลูก
เข้าได้ค่ะ
ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรใช่ไหมครับ?
ไม่ค่ะเป็นที่โล่งๆอุ้ยมามามา
อ๋อเป็นที่โล่ง ๆเลย แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ
นี่คือ มืดหมดเลยค่ะ
อา ๆ ที่ว่าเรา เราเลี้ยง
เนี่ยค่ะ
เลี้ยง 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 เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่อะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูเดินเข้าข้างในดีกว่าหนูเดินออกข้างนอกแล้วหมาหมาฝั่งตรงข้ามเขา
ครับ แล้วที่เมื่อกี้ที่บอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าตรงหน้ารั้ว คือตรง ตรง ตรงหน้ารั้วบ้านเราเหรอ?
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะหมาหนูหมาหมาในบ้านนะคะอันนี้เมื่อเมื่อกี้หมานอกบ้านหมาข้างบ้านเขาอะ
อ๋อ แล้วไอ้ที่เห่าเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้เราตกใจกันน่ะ
อยู่ในบ้านค่ะเห่ารั้ว
อ๋อในบ้านอืม ครับ
มืดนะคะเดี๋ยวหนูจะเดินให้เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ แต่มัน มันสามารถจะข้ามไปได้ใช่ไหมน้องมา
มันมีประตูค่ะทำประตู
อ๋อมีประตูเข้า มีประตูเข้า
ตรงข้าม
อา เดี๋ยวคุณ
อุ๊ย
คุณ คุณตาคุณน้าไม่ ไม่ว่านะ
ไม่ว่าค่ะนอนหมดแล้ว
โอเค ครับ แล้ว แล้วท่านหลับไปยังครับ?
หลับแล้วค่ะ
โอเค ๆ ๆ นะครับ
อ้าวประตู
อันนี้ อันนี้เราได้รับการอนุญาตนะว่าฟังนะ
โอเค
จากทางเจ้าของบ้านคือน้องมานะ นะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องที่อาถรรพ์ให้คุณฟัง
โอ้ย
แล้วเรื่องนี้น่ากลัวมากนะครับ
นี่
แล้วบังเอิญน้องบอกว่า
นี่
เดี๋ยวน้องจะพาเราไปดู เราก็เลยอยากดูไง ก็เลยขออนุญาตคอลหาน้องนะครับ
หนูข้ามมาแล้วค่ะหนูข้ามมาแล้วหนูข้ามอุ้ยพี่หนูขนลุกมากอะ
อ้อ ข้ามไปแล้วใช่ไหมครับ?
เนี่ยหนูอยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้มืดมากเลยนะ
มืดค่ะ
มืด คือมืดตึ๊บ อะ โอเค ไฟที่เห็นสว่าง ๆ นี่คือบ้าน บ้านใครครับ?
บ้านตรงข้ามค่ะ
อ๋อ นั่นคือบ้านตรงข้าม แต่นี่คือน้องข้ามมาแล้วนะ
ข้ามมาแล้วนี่หนูจะอยู่ฝั่งฝั่งศาลเก่าของเขาที่ที่เขาล้มไป
ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟจากมือถือที่ตอนนี้น้องมาถืออยู่ได้ไหมครับ?
อุ๊ย อุ๊ย มันมันเปิดไม่ได้เลยอะค่ะ
อ๋อมันเปิดไม่ได้ โอเค ๆ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงจุดไหนที่ว่าเป็น
อืมเห็นพอเป็นเงาลางๆเนี่ยค่ะ
อานั่น ๆ ๆ ๆ ขาว ๆ อ๋อตรง
เห็นไหมคะที่มาชี้
อา ที่มาชี้นะ
เห็นไหมคะขาวๆเนี่ยตรงเนี้ยระแวกนี้
อาขาวๆ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว อันนี้คือที่ ที่ศาลเก่าเหรอ?
ใช่ค่ะจะตรงข้ามกับศาลใหม่เห็นไหมคะ
อ๋อ
ศาลใหม่ก็จะอยู่
แล้ว แล้วตอนนี้มมัน
ฝั่งรั้วรั้ว
มันเป็นอะไรครับ ไอ้ศาลที่มันพังไปก็ยังพังอยู่
เป็นตอนนี้เป็นต้นมะม่วงปลูกขึ้นมา
และไอ้ตัว
อุ้ยอุ๊ย
อุ๊ย แล้วไอ้ ไอ้ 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 ไอ้ศาลเดิมเอา เอาออกไปแล้วเหรอครับ?
ออกไปแล้วค่ะ
เอาออกไปแล้ว แล้วตรง ตรงนั้นก็คือ
คือถมคือคือถมที่ถมที่ใหม่
อ๋อ ถมที่ แล้วก็ตรงจุดนั้นที่เป็นศาลเดิมที่ว่าเป็นที่อาถรรพ์
ค่ะ
ก็คือมีต้นมะม่วงมาปลูกไว้
ค่ะ
อ๋อ ครับ อา แต่ภาพมันไม่ได้ชัดมากนะว่าฟังนะ อันนี้เอาฟีลแบบรเรียว
ใช่ หนูอยากถ่ายตอนกลางวัน ให้ดูมาก
เอาเรียว ๆ เลยนะ เออ แล้วเดี๋ยวตอนกลางวัน เดี๋ยวน้องเอ็มประสานน้อง น้อง น้อง น้องมาต่อ ถ้าได้ภาพกลางวันน่ะนะครับ ขอดูภาพกลางวันหน่อยว่าตอนกลางวันเป็นยังไง แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่อาศัยนะ
ไม่มี มีแต่ไก่ค่ะ แล้วตรงเนี้ยพี่เห็นไหม
อ๋อ
เห็น เห็นตรงช่องไฟไหมคะ?
แล้วพอพอน้องเข้ามาแล้ว น้องรู้สึกยังไงบ้าง?
พี่ พี่ พี่ป๋องเห็นไฟตรงรั้วมันเป็นรั้ว
อาเห็นครับ เห็นครับ
เห็นใช่ไหมคะ
เห็นครับ อันนั้นเป็นอะไรครับ?
ที่หมามันเห่า มันเห่าตรงนั้นแหละ เห่าตรงรั้วนั่นแหละค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม อา
ใช่
อันนี้ที่เห็นไฟนี่คือบ้าน บ้านที่เราอยู่
หนูข้ามมาฝั่งบ้านแล้วค่ะ
อ๋อน้องกลับมาแล้วนะ โอเค
แต่
ๆ
หนู
นะครับ เออ แล้วพอน้องข้ามข้าม
มันเข้าไปเมื่อกี้มัน มันขนลุกแล้วมันเย็น
พอข้ามไปตรงนู้นน่ะ ที่ว่าเป็นที่อาถรรพ์อะขนลุก แล้วก็แล้วก็เย็นใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ขน สันหลังอะ สันหลังลุก
แล้วพอกลับมาแล้วอาการขนลุกมัน มัน มันหายไปไหมครับ?
มันก็ซาลงนะคะ หนูเนี่ย
เหรอ?
นี่ก็คือศาลนี่ค่ะ
อา
ก็คือศาลตรง
ๆๆ ๆ ครับ โอ้โฮ น้องมาขอบคุณมาก เออ งั้นพี่ อ พี่คงจะแบบ <tsk> คือถ้าไม่ได้เห็นในคืนเนี้ย พี่คงอึดอัดอยากเห็นไง เออ ว่ามันเป็นยังไงแล้ว
ได้ค่ะ
แล้ว น้องมา พี่ป๋องถามหน่อยนะครับ แล้วจากนี้ไปน้องจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ไปทำอะไรไหมครับ
ค่ะ
นอกจากจะเลี้ยงไก่ จะสร้างบ้าน สร้างอาคาร
มันทำ ไม่สาม มันเหมือน เหมือนสะ ไม่สามารถสร้างอะไรได้เลยอะค่ะ
อ้าว เหรอ
เห็นน้าพูดอย่างงั้นนะคะ
เห็น เห็นใครบอกนะ
น้าบอก
อ๋อ เห็นน้าบอกว่า ไม่ ไม่ ไม่สามารถจะสร้างอะไรได้
มันเหมือนสร้างอะไรไม่ได้อะ
เหรอ แล้วถ้ามีผู้รู้คนที่เขามี
คือตรงนี้จริง ๆ นะคะพี่ป๋อง
ครับ
จริง ๆ มันทำสวน ทำปลูกนู่นปลูกนี่ แล้วมันปลูกอะไรมันก็ปลูกไม่ขึ้น นอกจากต้นมะม่วงอย่างเดียว
อ๋อ เหรอ
แต่น้ากลับไป กลับไปทำอีกที่ที่หนึ่งอะได้ มันขึ้นทุกอย่างเลย
ครับ
แต่ตรงนี้อะทำอะไรก็ไม่ขึ้น
แต่ตรงนี้ไม่ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ฉัน ตอนนี้ใน ใน ในความที่เราคิดว่าตรงนี้ก็ ก็ทิ้งไว้อย่างงี้แหละ คงจะไม่ได้ไปสร้างตัวบ้าน
ทิ้งไว้อย่างงี้เลี้ยงไก่
ตัวอาคารอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่ป๋องถามสนนราคาได้ไหมครับว่า ตอนที่พี่สาวซื้อมา เขาซื้อมาเท่าไรอะ?
อ่า ตอนนั้นซื้อมา เอ่อ ส ห้าล้าน มั้งคะ
อ๋อ เหรอ โอ้โฮแสดงว่าที่ไม่
มา
ไม่น้อยนะ นะครับ อา
มันหนูจะถ่าย หนูอยากถ่ายให้เห็นว่าตอนกลางวันมันเป็นที่มันยาว
ใช่ไหม เออ อ้าวได้น้องมา
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริ เป็น เป็นบริเวณบ้าน สอง ชั้น ให้พี่เห็นพอเป็นเงา ๆ ใช่ไหมคะ
อา ๆ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ค่ะ ที่มันก็ประมาณนี้
ๆ อ๋อ โอเค น้องมาขอบคุณมาก ๆ นะ แล้วถ้าเป็นไปได้ อาจจะให้น้องมารบกวนถ่ายตอนกลางวัน แล้วส่งมาให้พวกพี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
นะเอ็มนะพี่ฟังด้วยนะอยากเห็นตอนกลางวันว่าเป็นยังไงนะครับ
ๆยินดีค่ะพี่ป๋อง
น้องมา
ได้ค่ะได้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับน้องมาครับ นะ ที่วันนี้มา
ค่ะ
มาเล่าเรื่องที่อาถรรพ์ให้เราฟัง แล้วก็ยังพาเราไปดูตรงจุดพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยนะ นะครับ
ได้
สุดท้ายน้องมาคิดว่า
ค่ะ
เอ่อ วิญญาณ ต
เออ พี่ป๋องคะ
ครับ
แต่เสาอะ เสา เขาเรียกว่าเสาบ้านของเขาอะ
อา
เสาบ้านของบ้านหลังเก่าอะค่ะ
ครับ
ที่มันเป็นเสา เสาปูนน่ะค่ะสี่
อา
สี่ มุม
ครับ
มันยังอยู่นะคะ ไม่ได้ทุบออก
อ๋อเหรอ อ้าว เสาบ้านเดิมยังอยู่เหรอ?
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่รื้อออก
เสาบ้านหลังเก่าของเขา
ทำไมไม่ไม่
ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เอาออก หนูก็ไม่เข้าใจ
เหรอ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูค่ะ
เออ สม สมมุตินะน้องมานะ เกิดมีคนที่เขามี มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะ มาช่วยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันสามารถกลับมาใช้ประโยชน์อะไรได้แบบเนี้ยนะครับ น้องมาโอเคไหม?
ค่ะ ก็ ก็ ก็ยินดีนะคะ
เออ
แต่มัน <tsk> ยิ่งถ้าพี่รู้ว่าอีกบ้านหนึ่งที่มะที่พี่
ครับ
แม่ แม่มาซื้อไว้อะ
อืม
ตรงนั้นยิ่ง ยิ่งน่ากลัว
เหรอ แล้วมัน มัน มัน มันอยู่ใกล้หรือไกลจากนี่น้อยมากขนาดไหน?
แต่ ต ตอนนี้ ตอน แต่อันนั้นคือหนูเสียบ้านไปแล้วค่ะ เพราะว่าเสียจากคนอื่นที่ทำ
อ๋อ
คือโดนโกงอะค่ะ
อ๋อ อา
ใช่ เขา ใช่ ก็เลยโดน
ครับ
โดนยึดบ้านไป อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ น้องมา
อืม
พี่ป๋องถามคำถามสุดท้ายครับ คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ที่เป็นที่อาถรรพ์ที่น้องเล่ามาเนี่ย คิดว่ายังมีสัมภเวสี
หนูคิดว่ามีอะ
วิญญาณ มาคิดว่ามี
ใช่ค่ะ
เหรอ
ห้องหนูมันจะอยู่ติดรั้วเลยนะคะพี่ป๋อง
ครับ
ห้องหนูจะอยู่ติดรั้ว
อา
แล้วมันก็เหมือนมีอะไรจ้องมองเราอยู่ตลอดเลยอะ
อ้าว เหรอ
ห้องหนูอยู่ติดรั้วเลย
แล้ว แล้วน้องไม่ ไม่ ไม่ ไม่กลัวเหรอ?
หนู อย่างที่หนูบอกว่าหนูกลัวจนชินแล้วอะค่ะ
เออ ที่น้องบอกไว้ตอนต้นใช่ไหมว่า "พี่หนูชินแล้ว
ใช่ ชินชาแล้ว <chuckles>
หนูชินชาแล้ว เข้าใจแล้ว"
ใช่
เออ เพราะว่ามันเป็นบ้านที่เราอยู่มาแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกไหม?
คือยิ่งบอกยิ่งอยากเจอเลยอะ เออ อะไร อย่างเงี้ย ประมาณนี้
เออ แสแสดงว่า
ถึงขั้นนี้แล้วอะค่ะ
เออ แสดงว่าตอนนี้คือถ้าเจอก็เจอวะ เอาพูดตรง ๆ
ใช่
เออ แล้วก็เชื่อว่ายังมีวิญญาณ ยังมีสัมภเวสีอยู่ตรงนั้นแหละ ยังไม่ไปไหน
อืม หนูว่ายัง ในความรู้สึกหนูว่ามัน
แล้ว
มัน
แล้ว แล้ว แล้วคิดว่าไอ้ที่อยู่ตรงนั้นไอ้ที่น้องคิดว่ามีเนี่ย คิดว่าเป็นเจ้าที่ หรือว่าเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านเดิมที่เขาเสียไป
หนู กึ่ง ๆ อะค่ะ
อืม
มีความรู้สึกกึ่ง ๆ
ครับ อา กึ่ง ๆ คือไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ
ใช่ค่ะ
อาจจะออก
ว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเจ้าที่คนเก่าที่เขา
อา ๆ ครับ
ไม่อยากต้องการแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือออกมาแบบว่า
ตอนนี้หนูขนลุกไม่หายเลยนะคะพี่ป๋อง
อาจจะ อาจจะออกมาได้ทั้ง ทั้งทั้ง
ขน
ทั้ง สอง แบบเนาะ นะครับ
ค่ะ
เออ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของเดิมที่เคยมาเข้าฝันคุณยายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
อืม อ้าว ได้น้องมา ขอบคุณมากนะน้องมานะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เฮ้ยโอ้โฮ
โอ้ดีใจที่ได้ ได้ ได้ ได้เจอพี่ป๋องสักที เพราะว่า
โอ้ ขอบคุณมากๆ
เฮ้ยดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบติดตามมานานแล้วตั้งแต่โคตรช็อก
เหมือน กันๆ
หนูก็มาเล่าบ่อยแล้ว
ครับ อ้าวเหรอ โอ๊ย ขอบพระคุณมากมีโอกาสจะไปอุดร
ใช่ ไม่คิดว่าจะได้เล่ากับพี่สักทีไม่คิดเลย
มีโอกาสแวะไปอุดรจะไป ไป ไป ไปหานะ นะครับ นะ
ยินดีเลยค่ะ
อ้าว ได้เลยครับน้องมา ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ป๋อง ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้ ขอบคุณมาก น้องมาน่ารักมาก โอเค น้องเอม